Netflix แพ็กเกจใหม่ 99 บาทต่อเดือน คุ้มไหม เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังกันครับ แพ็กเกจ 99 บาทต่อเดือนดูอะไรได้บ้าง ได้ความละเอียดเท่าไหร่นะครับ แพ็กเกจ 99 บาทนี้นะครับ สามารถรับชมซีรีส์ชื่อดังอย่าง Stranger Things Kingdom นะฮะ และภาพยนตร์เรื่องอื่นๆ อีกมากมายกว่าพันเรื่องเนี่ย ได้ที่ความละเอียด Standard Definition หรือ HD 480p นั่นเองครับ แพ็กเกจ 99 บาทนี้นะสามารถรับชมได้เฉพาะบนมือถือนะ Samrtphone รวมถึงแท็บเล็ตเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถรับชมบนอุปกรณ์อื่นๆ อย่างทีวี ผ่านเว็บเบราว์เซอร์ รวมถึงไม่สามารถ cast จากอุปกรณ์มือถือเนี่ยขึ้นไปเล่นบนทีวีได้ และที่สำคัญนะสามารถรับชมได้ครั้งละ 1 เครื่องเท่านั้นครับ วิธีการสมัครนะครับ ขั้นแรกเนี่ยให้เราเข้าไปที่ www.netflix.com และกรอกอีเมลที่ต้องการใช้งาน หลังจากนั้นให้เลือกแพ็กเกจที่ต้องการในที่นี้เนี่ยให้เราเลือกแพ็กเกจมือถือหรือแพ็กเกจ mobile ราคา 99 บาทนั่นเองครับ หลังจากนั้นให้เลือกวิธีการชำระเงินตามที่เราสะดวก เพียงเท่านี้เราก็สามารถรับชม Netflix เดือนละ 99 บาทได้แล้วครับสำหรับใครที่ใช้แพ็กเกจที่มีราคาที่สูงกว่านะและต้องการ downgrade มาเป็นแพ็กเกจมือถือ 99 บาทเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน แต่ขอบอกก่อนว่าต้องทำผ่านมือถือเท่านั้นนะครับ โดยเข้าไปที่เว็บไซต์ netflix.com เข้าไปที่บัญชี หลังจากนั้นไปกดที่เปลี่ยนแพ็กเกจเลือกแพ็กเกจมือถือหรือ mobile 99 บาท จากนั้นกดยืนยัน เพียงเท่านี้ก็เป็นการเปลี่ยนแพ็กเกจเรียบร้อยแล้วครับ วิธีการชำระเงินนะครับผมก็สามารถเลือกได้หลากหลายช่องทางแล้วแต่เราจะสะดวกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผ่านบัตรเครดิต ผ่านบัตรเดบิต หรือ Netflix Card ที่สามารถหาซื้อได้ตาม 7-Eleven และร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วไปครับ รวมถึงสามารถชำระเงินผ่าน e-wallet อย่าง True Wallet Money หรือ AirPay ก็ได้เช่นเดียวกันครับ สรุปนะครับสำหรับแพ็กเกจมือถือ Netflix 99 บาทต่อเดือนเนี่ยเหมาะสำหรับผู้ที่เน้นการรับชมผ่านแท็บเล็ตหรือมือถือโดยเฉพาะ โดยที่ความละเอียดภาพแบบ SD หรือ Standard Definition เนี่ยก็เรียกว่าเพียงพอต่อการรับชมบนมือถือได้เป็นอย่างดี ส่วนใครที่ต้องการรับชมภาพที่มีความละเอียดมากขึ้นเนี่ยอาจจะต้องเลือกเป็นแพ็กเกจที่มีราคาที่สูงกว่านั่นเองครับ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่กำลังตัดสินใจสมัคร Netflix นะครับ สุดท้ายนี้นะถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ และฝากกด Subscribe Channel YouTube LCDTVTHAILAND ของเราเพื่อติดตามข่าวสารกันไว้ด้วยนะครับ